สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ ก็ได้ที่เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับรถ ช่างเอี๋ยวนะคะ ไปเข้าที่ คอกควายนะคะ ตอนนี้ก็ช่าง ทำไมรถปิกอัพมีทำไมไม่ขนใส่รถปิกอัพ
ไปบ้านปุ๋ยก็ไม่ได้เขาคนตรงนี้
<laughs> ดูนะคะ ช่างขนของนะ รถปิกอัพมีนะคะ ถามว่าใส่รถปิกอัพไหมฮึไม่ค่ะ ลูกหมูด้วยใบเจีย ลูกหมูเอายัง ลูกหมู นี่ค่ะ มีแก๊ส ลม นะคะ อ่านี่ ซี โอ ทู ใช่ไหม อ่ะ ซี โอ ทู ไปด้วยนะคะ ไปเชื่อม หรือนะคะ ลูกหมูตัวใหญ่นะคะ พี่ไปหว่านปุ๋ยนาใคร
ยาก
บอก กินข้าวยังเนี่ย
แล้ว ที่เป็นข้าวต้ม
อย่ามันมามีลมมันแบนแต่แต่ เดี๋ยวให้ต้องเติมเดี๋ยวมันแตก เดี๋ยวมันแตกแตกไหม
มันจะแตกได้ยัง
หรอ งานนี้งานใหญ่หลวง เอาเสือไปด้วยนะคะ เอาไปคลุม เสือมาคลุมนะคะ ฮะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไปพี่นกอ่ะ เปียกตัว ขึ้นไหม ขึ้นได้แค่นี้แหละ หาที่เข้าจนได้นะคะ เดี๋ยวเราไป คลุมนะ คลุมไว้ฝนตก เนี่ยว่ามาช่วยแก พี่อะ
โบไม่มาหรอกฝนตก
มา
เขาออกไปซื้อ ปุ๋ยเห็นตรงโค้งสนามบอลมา
<laughs>
เมื่อกี้มันซาซาแล้วนะแกะปุ๋ยแล้ว
เพิ่มมาอีก
มาแรงเลย
จ้า ตอนแรกก็ตัดอยู่นี่แหละ เอาไปมาฝน โละไม่ไหว เลยไปนู่น เข้าที่คอกควาย ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คอกควายนะคะทุกคน โอ้
เข้าพอดีเป๊ะเลย
โอ้ บอกให้มาวัดตัวละมื้อเช้านั่น
วัดจังไหนวัดยุพุน
บอกว่าวัดมาวัดมาวัด
ถ้าบอกว่ามาคอกวัวคอกควายอ่ะผมก็จะมาแต่บอกว่ามาวัดมาวัดนู่นวัดอยู่ทางนู้น
ไปเล่นข้างนอกค่ะ ไปเล่นข้างนอกค่ะ โอ้ย
บ้านเจ้าของมีเป็นสูงพอดีรถเลย
แม่นบ่จ๊ะ
เฮ้ย
เป๊ะเลย
ไผมาเฮ็ดหยังกินอยู่นี่เนาะพี่น้อง
เป๊ะเลย ทีนี้ตัดลงทีนี้ก็เข้าบ้านหลังนู้นนั่นแหละ
จ้ะ
ไม่ได้ต้องเอานั้นลง
ข้างหน้างั้นไง
ได้ อืม
มันติดไอ้นั่นเลย
ติดเออ
ต้องตัดข้างหน้ามันออกเลยเขาขนเครื่องมือมาหมดแล้ว
เออไปดูไอ้อูนั่นน่ะ
อูไหน
อูไอ้นี่เนี่ย
โอ้
ก็งานกระบะขึ้นปุ๊บเอาไปค้ำกับเพดานนู่นเลย แล้วก็เอาหัวเข้าไปยกหัวไปติดหมดเลยทำอะไรไม่ได้เลย
อยู่ไหน
เปลี่ยนมา เนี่ยรถสิบโลโจโกรกูเลยเนี่ย
อ๋อ
ลือดำเหี่ยใจไม่บอตัวบานปนังโจปนัง
เบิงเดินค้นเครื่องมือมาซาลิง เธอพี่อามีบ่ใส่ได้ใส่ซาลิงเอา
มันเปลี่ยนเกงแล้ว
เปียละเนาะเปียมันแฉะเนาะ
ทำการอยู่ในโลกมันเปลี่ยนเกงแล้ว เออเขาใช้พัดมาแหละทีนี้
มาช่วยกันไปก่อนครับผม โอ้รำคาญกูคนใดดีนะ
เราจะไปใส่บัวเรา
โอ้ยจอม
<laughs> ไม่ได้กินแล้วมันเงียบแล้วนะ เงียบแล้วทุกคน ทำอะไรกัน
โอ้โอ้ โอ้
ไม่ได้เนาะ
เดี๋ยว มาที่โอ้
เราเราต้มนะผม
เอามือ
<laughs> คนหนึ่งยกอยู่ข้างล่าง
มันไหน
ทำไมพี่อ่ะ
ไม่ตรงกลางมันไม่ออก โอ้ยังลง เออไม่ง้างออก เอ๊ะแตกแล้วอยู่
โอ้พ่อนะ
เออมีคอไหม แต่คอทำไมนก
จะอาบ
คือ
พ่อนะ เอามา
มาบนลูกอ่อน
พ่อเอามาไว้โดยเฉพาะนะ ฉีดลูกลูกไปไหนมาไหน
โอ้ย
ฉีดหน่อย
บ่
บอกเจ๊จ๋าฉีดไหนก็ได้
เอาไม่ฉีดให้หนูเหรอ พี่โบตำส้มตำให้เสียเลยค่ะ
พ่อ ตัวเองไม่เคยกินข้าวแล้วกินข้าวเยอะ มันก็เป็นแบบนั้นแหละ ไม่เคยกินข้าวเนาะพี่มากินข้าวท้องมันก็ไม่รับ ขี้นั่นแหละจะได้ผอมเร็วๆ
ติมมานี่
ไอติมรู้สึกอยู่แต่เอวย่า ย่าบอกโอ้รู้สึกซอแล้วมัน
มันจะเอาร่มเขา
งับงับงับเอา
มีลงช่วยชัก
ไม่ให้ฉัด
มีลงช่วยป้าอ่อน
ไม่ให้ฉัด
โอ้มามาหาลูกมา
แม่มาถึงไหนแล้ว
แม่มาถึงวังน้ำเขียว ใช่ไหม
เดี๋ยวกันมือทางช่อง
ใช่ไหม โอ้เหม็นกินเหม็นเหม็นแต่ไข่
น้ำย่อย
ไข่
หัวเปียกไม่เป็นไรค่ะให้แต่คนไม่เปียก
เอา
หัวเปียกไม่เป็นไรค่ะให้แต่คนไม่เปียก
เอาอะไร มันก็แจกดีนะ
บอกแล้วบอกแล้ว
เออพ่อพ่อ พ่อเดี๋ยวเขาตีนะจะบอก
เดี๋ยวเราจะเอารถสิบสองล้อเราไปทำดำนะ เนาะ
บริการต้องกัดปราการทำลิง
<laughs> แม่นเดี๋ยวตาโค้นเอาเนาะเลย
โอ้มันสูงเกิน
คอกมันสูงเกินมันหนัก
เอาข้าวไหม
นี่นะช่างกำลังจะทำงานนะคะ
แต่กลับนี่มันไม่ออกเลย
อยู่คนละมุมนะคะ ช่างอยู่ มุมแดง
แต่กลับมันไม่ออก
ส่วนช่างเหี่ยวอยู่มุมน้ำเงิน <laughs> นี่แหละค่ะ สุดท้ายก็มีที่เข้านะอุตส่าห์ไปตากฝนตั้งนาน บอกให้มาเบิงมาเบิง อยู่
เลย
บอกให้มาเบิงมาวัดอยู่นี้มาเบิงอยู่นี้
ดูจ้าก่อนจ้าปากก่อน
พี่นกก็บอกเข้าไม่ได้ยังไงก็เข้าไม่ได้ บัดนี้ฝนเม็ดบักใหญ่ติล่ะ พากันขี่รถมานะคะถอดลูกไว้นะคะทุกคน เอาแม่มันมา
หลัง
<laughs> คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ ช่องสาวโบ สายลุยได้พอกันไหมคลิปหน้าค่ะพี่น้องไปเบิ่งลูกก่อน
ดูที่จะเมืองดาโอย
ป้าลูกนอนถิ่มอยู่บน ทำไมดีสวัสดีค่ะ
ยา